รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ลิซ่าได้ทำงานร่วมกับแบรนด์ Celine และยังเป็นลูกรักของคนเก่งๆ อย่างคุณเอดี้ซินิมา Creative Director ของแบรนด์ระดับโลกอย่าง Celine แฟชั่นคอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วงปี 2021 นี้ ที่ Night Poem ในภาพยนตร์สั้นมีตัวละครเอกคือนักขี่ม้าหนุ่มที่ควบม้าค่ะ นำเสนอผลงานสร้างสรรค์ใหม่ของ Celine พร้อมกับแฟชั่นเสื้อผ้าที่ออกแบบเน้นสไตล์โกธิก หากใครได้ดูโชว์ต้องบอกเลยค่ะว่าประทับใจทั้งแฟชั่นดีไซน์ทั้งปราสาทที่เป็นสมบัติแห่งชาติของประเทศฝรั่งเศส อย่างปราสาทชองบอ ว่ากันว่าปราสาทแห่งนี้แม้หน้าร้อน แต่อากาศภายในเย็นสบายค่ะ แต่ในฤดูหนาวก็มิอาจต้านทานความหนาวเย็นของอากาศได้ ซึ่งในสมัยนั้นจึงกลายเป็นปราสาทร้าง เลยเข้ากับคอนเซปต์แฟชั่นฤดูหนาวของ Celine เป็นอย่างดีค่ะ เอดี้ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่พิถีพิถันช่างเลือกค่ะ เขาเลือกรันเวย์ตรงระเบียง เพื่อที่จะได้เห็นความงามของปราสาททั้งหมดจากมุมสูง ซึ่งปราสาทชองบอใช้ผู้ออกแบบหลายคนด้วยกันค่ะ แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชี ผู้วาดภาพอันโด่งดังอย่างโมนาลิซา อันนี้แอบเชื่อมโยงชื่อลูกสาวนิดนึงค่ะ และแน่นอนค่ะว่าตำแหน่ง Global Brand Ambassador ของลิซ่า คุณพ่อเอดี้ต้องส่งตรงตู้เสื้อผ้าของลูกรักอย่างลิซ่าได้เลือกใส่ก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ มารอดูกันค่ะว่าลิซ่าจะลงภาพชุด Collection Winter ปี 2021 ตัวไหนกัน ที่เล็งๆไว้อาจจะไปตรงกับที่ลิซ่าเลือกก็เป็นไปได้ค่ะ